สวัสดีครับ วันนี้ร้านเจบิ๊กไบค์เชียงรายครับ มีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอครับ คันนี้เป็นรถยอดฮิตอีกคันหนึ่งนะครับ BMW S1000RR นะครับ คันนี้สีไตรคัลเลอร์ยอดฮิตนะครับ คือร้านเจมนะผมส่วนมากผมจะเอาเป็นสีไตรเข้ามานะครับ เพราะมันเป็นสีเฉพาะรุ่นของ S1000 นะครับ ขี่ไปไหนใครมอง ปุ๊บสีนี้รู้เลยว่านี่คือ S1000RR นะครับ แต่สีอื่นก็สวยนะครับ แต่อันนี้คือส่วนมากผมจะเอาสีนี้มาเป็นหลักนะครับ ก็ให้ดูสภาพโดยรอบกันนะครับ คันนี้ นะครับ เป็น S1000RR นะครับ ปีค.ศ. 2019 นะครับ จดทะเบียนปี 2020 นะครับ รถในเล่ม 2 มือนะครับ กุญแจ 2 ดอก book service คู่มือครบนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุล้มชนหนัก 100% นะครับ คันนี้ของแต่งคร่าวๆนะครับ ก็จะมี นะครับท่อ เป็น Y pipe ขึ้นมานะครับของ AR แท้นะครับ เป็นตัวท่อ AR นะครับ ของแท้นะครับ แล้วก็จะมีพวก ครอบเฟรมคาร์บอนอกล่างแต่งนะครับ เป็นงาน หุ้มคาร์บอนนะครับ เป็นอกล่างแต่งนะครับทรงสวยๆนะครับ เต็มๆนะครับ แล้วก็จะมีบังโคลนหน้าเพียวคาร์บอนนะครับ การ์ดนะครับ การ์ดแฮนด์นะครับ การ์ดแฮนด์แต่งนะครับ ครอบถังคาร์บอนนะครับ ครอบท้ายจากศูนย์นะครับ อุดกระจกแต่งของไลเทคนะครับ ชิวหน้าแต่ง MRA นะครับ ก็มีการ์ดหม้อน้ำการ์ด oil นะครับของ Evotech แล้วก็ยางนะครับเป็น Pirelli นะครับ ออกเต็มๆนะครับ ยางใหม่นะครับ ยางสภาพ ยังใช้งานได้เยอะเลยครับ ยางเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับมีปีกท้ายนะครับ ปิดตรง Undertail นะครับ แล้วก็ไฟท้ายแต่งมีไฟเลี้ยวในตัวครับ นะครับ ยางเป็น Rosso IV นะครับ ดอก เหลือๆครับ ยางใหม่เลยนะครับ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกนานนะครับ มี spool ยกล้อหลังนะครับ รถสภาพกริบครับ สวยครับคันนี้ สภาพสวยมากครับ โอเค อันนี้ก็แถมให้ไปด้วยนะครับ เป็นผ้า หุ้มกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ ดูเลขไมล์กันครับ แผงคอสวยๆครับคันนี้ เลขไมล์วิ่งมาเพียง 12,800 กว่าโลนะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันครับ เดี๋ยวขับขี่ให้ได้ชมกันนะครับ นี่เป็นนายแบบนะครับของเรานะครับแจ๊สพุงโตนะครับ ฉายาแจ๊สพุงโตนะครับ ครับเดี๋ยวขับขี่ให้ได้ชมกันครับ โอเคครับผมเสียงลั่นๆเร้าใจมากครับ โอเคครับ คันนี้ BMW S1000RR นะครับปี 2019 นะครับจดทะเบียนปี 20 นะครับ คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 559,000 บาทนะครับ 559,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับรายละเอียดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทร 094 226 4675 นะครับ Facebook James Wolf Rider นะครับ รถอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ โอเคนะครับ ก็ใครสนใจก็ add เฟซ add ไลน์มาก็ได้ครับไลน์ผมก็ แอดที่เบอร์โทรกันเลยก็ได้นะครับ 0942264675 นะครับ ก็ค้นหาที่เบอร์โทรครับ แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ